น่าจะผมค้างอ่ะ ผมไม่ซื้อนะกัน เฮ้ยใครเคาะอะไรวะ เฮ้ยตัวเอากุญแจตัวเอากุญแจ <laughs> ไอเวนเอ้ย ตูโดนแกล้งสักกัน ได้ เดี๋ยววิ่งหนีเซ็กที่แม่นเลย ไม่เราพวกเองจะตัดนู่น ตัดตู้มึง ให้ดูไอ้เหี้ยนี่ ตูมาเล่นสี่คนทำไมเล่นสามคนเถอะ ก็คนด้วยซ้ำอ่ะ เก็บ เฮ้ยใครแอบ มีคนแอบอ่ะ เฮ้ย มืดจัด ยาตรงนี้มันตรงเนี้ย มันล็อก ห้องนี้ก็แอบลัชได้ แอบแอมบูชได้ เท่านี้ก็แอบลัชได้แต่ เราไม่ทำ challenge ดูค่าชนะตูไม่ถึง10ด้วยซ้ำ ไอ้เหี้ย เฮ้ย มันแอบหลังตู้ ตุยเย่ไหม เฮ้ยไอ้ควาย เฮ้ยสวยเขาไฟฉาย เก็บไว้ห้องผ่านฟิกเกอร์ไหมให้ผ่าน ไม่ มันอยู่ข้างหลังตู เออ จุย เบลอ เบลอเบลอ ไม่ได้แดก What the fuck โดนแกล้งอะ ไอ้สกิ้งมึงอย่ากัดตูนะ เดี๋ยวสกิ้งมาตัด กัดตูห้องมืด พ่องอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้สกีกแม่งกวนตีน แอมบูช โอ้โห มาหลายรอบจัง ออกได้แล้ว
โซนอะไรเนี่ย แปรงฟันยังไงฮะ
ออกได้แล้ว
แปรงฟันเปล่า
เฮ้ย
โซน นี่แปรงฟันปะเนี่ย
มาไหมเบง อยู่ มาไหม อีกหน่อ No โอเคช่างเถอะ เดี๋ยวท่องฟิกได้ อ๋อพอแล้วกัน30ก็พอ ใช่ไหม ใช่ไหมไอกระซิบหูสองครั้งเดียว